ทีนี้ไปแลกการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรกันมั่งนะคะที่จังหวัดพัทลุงค่ะมีการมอบรถยนต์เพื่อการเกษตรให้กับสถาบันเกษตรกรชาวสวนยางพาราค่ะ ที่การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุงค่ะนายนฤทธิ์ คำนุรักษ์ประธานที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการเกษตรและสหกรณ์นำผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยรวมพิธีบวงสรวงสักการะอนุสาวรีย์พระยารัศดานุประดิษฐ์มหิศรภักดีหรือว่าคอซิมบี้ณระนองบิดาแห่งการยางพาราไทยก่อนมอบยางห้ามหล่อที่การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดพัทลุงรวมกับมหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตพัทลุงออกแบบแล้วก็ผลิตขึ้นจากยางพาราให้กับส่วนราชการต่างๆตามโครงการส่งเสริมและพัฒนาการใช้ยางพาราในประเทศจำนวน300ชุดเพื่อเสริมมูลค่าแก่ยางพาราแล้วก็สร้างความรับผิดชอบต่อสังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะ
จากนั้นค่ะก็ส่งมอบรถยนต์บรรทุกนะคะซึ่งก็ได้รับการอุดหนุนมาจากงบประมาณกองทุนพัฒนายางพาราสนับสนุนเกษตรกรชาวสวนยางแล้วก็ผู้ประกอบการโดยการมอบรถยนต์บรรทุกเพื่อการเกษตรครั้งนี้นะก็มี2สถาบันเข้ารับมอบนะคะได้แก่สหกรณ์กองทุนสวนยางบ้านลำซินจำกัดแล้วก็กลุ่มเกษตรกร ทำสวนกยทบ้านช่างทองนำไปใช้ในการประกอบธุรกิจยกระดับรายได้แล้วก็คุณภาพชีวิตของเกษตรกรชาวสวนยางพาราให้ดีขึ้นค่ะ
นอกเหนือจากเป็นเรื่องของการส่งเสริมการใช้ยางในประเทศแล้วก็ยังเป็นการแปรรูปเพื่อจะเพิ่มมูลค่าของยางพาราแล้วก็ที่สำคัญเป็นการช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงด้วยค่ะ